มาลุ้นกันนะครับว่าเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับจะผ่านวิบากกรรมครั้งนี้ไปได้หรือเปล่านะครับเพราะเมื่อวานนี้มีรายงานจากเดอะเทเลกราฟครับมีการรายงานว่าถ้าแมนซิตี้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นจริงๆครับซิตี้จะไม่ได้แค่โดนลงโทษในพรีเมียร์ลีกเท่านั้นนะครับแต่อาจจะโดนถอดออกจากทุกรายการที่ลงทำการแข่งขันครับเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยครับ ย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับทางเดอะเทเลกราฟนะครับก็ได้มีการรายงานข่าวโดยบอกว่าแมนซิตี้ครับมีโอกาสโดนลงโทษขั้นรุนแรงนะครับถึงขั้นถูกถอดออกจากทุกรายการที่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ลงทำการแข่งขันครับแน่นอนครับอย่างที่ทุกคนรับทราบกันไปในเวลานี้ครับว่าแมนซิตี้อยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับของศึกพรีเมียร์ลีกครับก็จะมีการดำเนินเรื่องของกรณีการทำผิดกฎการเงินหลายกระทงนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็ตอนนี้ครับก็ได้มีการไต่สวนครับมีการเรียกตัวแทนสโมสรเพื่อรับทราบเพื่อฟังการพิจารณารวมไปถึงโอกาสในการแก้ต่างต่างๆด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามีความผิดเกิดขึ้นมาจริงๆครับเดอะเทเลกราฟก็รายงานเลยครับว่าแมนซิตี้มีโอกาสโดนลงโทษขั้นรุนแรงครับถึงการถูกแบนจากทุกรายการที่ลงทำการแข่งขันแล้วครับ โดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับสื่อในอังกฤษก็เผยว่าหากทางแมนซิตี้นะครับถูกตัดสินว่าทำผิดกฎการเงินจริงๆนะครับตามที่ถูกกล่าวหามาก็อาจจะมีการลงโทษอาจจะทำให้แมนซิตี้ต้องหลุดวงโคจรจากศึกพรีเมียร์ลีกแต่ล่าสุดครับเดอะเทเลกราฟก็บอกว่าบทลงโทษอาจรุนแรงกว่านี้นะครับก็อาจจะทำให้แมนซิตี้ต้องถูกถอดออกจากทุกรายการไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ คัพนะครับคาราบาวคัพแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับรวมไปถึงสโมสรโลกด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเอาง่ายๆว่าทุกรายการที่ลงเล่นนะครับซิตี้ก็จะโดนถอดออกทั้งหมดครับ นอกจากนี้นะครับบางกระแสก็มีการบอกว่าแมนซิตี้นะครับอาจจะมีสิทธิ์ต้องไปนับหนึ่งเลยนะครับเอาง่ายๆว่าอาจจะต้องแบบโดนแบนถึงขั้นว่าไปเริ่มลีกนับหนึ่งใหม่เลยครับจากลีกล่างสุดครับแล้วก็ค่อยไต่ขึ้นมาครับก็ต้องมารอดูกันแหละครับว่าบทสรุปของเรื่องนี้นี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับตอนนี้ถือเป็นวิบากกรรมจริงๆนะแล้วก็ปีนี้นี่ก็ถือว่าต้องดูด้วยครับว่าถ้ามีการทำผิดกฎการเงินจริงๆสโมสรเกิดโดนลงโทษเป๊ป กวาร์ดิโอลาจะอยู่กับทีมต่อหรือเปล่านักเตะที่อยู่ภายในทีมเมื่อเป๊ปออกจากทีมแล้วจะยังคงอยู่กับแมนซิตี้ไหมน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับกรณีนี้ของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เลยครับ แต่อย่างไรก็ตามครับถ้าเกิดเราย้อนกลับไปก่อนหน้านี้นะครับฤดูกาลก่อนที่แมนซิตี้จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับในฤดูกาลนั้นก็มีรายงานข่าวนะครับว่าทางแมนซิตี้ก็จะโดนแบนจากการทำผิดกฎการเงินนะครับและอาจจะโดนแบนจากการเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสองฤดูกาลแต่ปรากฏว่าทนายนะครับของทางแมนซิตี้เขาบอกว่าในเวลานั้นมีทนายกว่าสามสิบคนครับที่ไปต่อสู้คดีครับจนแมนซิตี้สามารถชนะคดีตรงนั้นนะครับแล้วก็สามารถลงแข่งขันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สุดท้ายก็ก้าวขึ้นไปเป็นแชมป์ล่าสุดเลยครับซึ่งทนายของซิตี้ก็ถือว่าเก่งนะครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าทนายชุดนี้ของเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับจะสามารถช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะครับจากกฎกรณีที่ทำผิดกฎการเงินหลายครั้งครับในรายงานข่าวก็บอกหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงเลยนะครับต้องมารอดูแล้วครับว่า เขาจะเก่งกาจขนาดไหนนะครับทีมงานของแมนซิตี้นะครับแต่ก็ น่าสนใจแล้วครับ น่าสนใจมากๆครับ เพราะทีมงานของแมนซิตี้ทางชีคมานซูเองเขาก็จ้างพวกทนายเกรด A มาอยู่แล้วนะครับ ก็อาจจะมีสิทธิ์หลุดคดีได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมารอดูครับว่าสุดท้ายเรื่องนี้มันจะจบลงอย่างไรครับ และแมนซิตี้ถ้าโดนจริงๆครับ โอ้โห ทีมแตกแน่นอนครับ เสียดายเหมือนกันนะ ถ้าเกิดสมมติว่าต้องทีมแตกไปครับ เพราะอุตส่าห์สร้างทีมมาใช้เวลาประมาณ สิบ กว่าปีครับ แต่ต้องบอกว่า สิบ กว่าปีที่ผ่านมาซิตี้สร้างทีมได้อย่างยอดเยี่ยมครับ การหาบุคลากรในแต่ละตำแหน่งนะครับ ในแต่ละจุดนะครับ ก็ถือว่าเกรด A ทั้งนั้น แล้วก็กลายเป็นแมนซิตี้ที่เป็นทีมเบอร์หนึ่งของโลกณเวลานี้นะครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้ คิดว่าแมนซิตี้จะรอดพ้นจากวิบากกรรมในครั้งนี้ได้หรือเปล่านะครับ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ คอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ สุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ทุกช่องทางนะครับของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ แล้วสำหรับใครนะครับที่อยากจะหาน้ำมันเพื่อสุขภาพมารับประทานกันนะครับ ง่ายนิดเดียวครับนี่ครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลนะครับรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับกับน้ำมันคุณภาพขวดนี้นะครับซื้อมารับประทานไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ